สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเชียร์ทีมชาติไทยนะครับ เพราะว่าช้างศึกเล่นไม่เลิก เราก็จะไม่เลิกเชียร์นะครับ เอาเป็นว่าลุ้นเหนื่อยกันหน่อยสำหรับ U สิบเจ็ด ชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย ซึ่งเราเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับ ศักดิ์และสีก็แน่นอนแหละ อย่างน้อยควรจะเข้ารอบน็อกเอาท์ให้ได้นะครับ ซึ่งไม่ใช่งานง่ายแน่นอน ถึงแม้ว่าตอนจับสลากออกมา เราจะหวานเจี๊ยบจากชื่อที่มีเพื่อนร่วมอาเซียนทั้งมาเลเซียแล้วก็สปป.ลาว แล้วก็มีชาติจากตะวันออกกลาง ซึ่งไม่ได้แข็งจนเกินไป ถ้าเทียบกับทีมอื่น อย่างเช่นกาตาร์พวกอิหร่านอะไรเงี้ยครับ เป็นเยเมน แต่เดี๋ยวผมจะไล่เรียงให้ฟัง หรือว่าใครเคยติดตามที่ผมจะวิเคราะห์ตามที่ต่างๆ รวมถึงในคิดไซโค้งเนี่ย ฟุตบอลตอนนี้ไม่ได้ห่างกันแล้วนะครับ และยิ่งเราหยุดในการพัฒนาหรือว่าไม่ทำโครงสร้างแบบจริงจังแบบต่อเนื่องเนี่ย มันก็ย้อนมาทำร้ายเราในการแข่งขันทุกรุ่นอายุในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่วันนี้ เกมการแข่งขันที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานที่จะวิเคราะห์ให้ได้ฟังกันนะครับ ก็ถือว่าน่าชื่นใจสำหรับน้องๆนะครับ ก็เริ่มต้นที่ สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชียก่อนละกันนะครับ ไปเตะที่ บี จี Stadium เป็นเกมนัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มของสาย A ซึ่งไทยเราเองเนี่ยนะครับ ต่อให้ไม่ได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพเนี่ยเราก็เข้ารอบสุดท้ายมาอยู่แล้วในฐานะอันดับสองที่ดีที่สุด แล้วก็เจอสปป.ลาว คู่แข่งที่ก็ผ่านเข้ารอบมาในฐานะอันดับสองที่ดีที่สุดเหมือนกัน แต่ว่าเราได้เป็นทีมวางจากการที่เราได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพแบบส้มหล่นในรายการนี้นะครับ แล้วก็เตรียมทีมกัน เอาตรงๆก็ถือว่ามีระยะเวลาที่เตรียมเนี่ยเหมือนจะต่อเนื่อง แต่ตัวนักเตะเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าบางรายการที่เตรียมตัวหลักที่อยู่ในชุดนี้ก็มีเต็มที่เลย แต่ละสล็อตเนี่ยไม่เกิน ห้าหก คน แล้วก็แกนจากชุด ชิงแชมป์อาเซียนต่อถึงชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือก ซึ่งโค้ชพิภพอ่อนโม้เนี่ยมาทำมันก็ยังมีผู้เล่นอยู่บ้าง ซึ่งแน่นอนล่ะครับ โค้ชโมเองเนี่ยไป เรียน pro license มาในช่วงก่อนหน้านี้ อาจจะไม่ได้อยู่ทีมต่อเนื่อง ก็ส่งการบ้านกันกับทางโค้ชโบจักรพันธ์ปั่นปี ซึ่งก็เป็นโค้ชในสายงานของชลบุรี เอฟ ซี นะครับ คราวนี้เนี่ยประเด็นมันก็คือว่านัดแรก หลังจากที่ตัวนักเตะมา full team ในช่วง สิบ กว่าวันก่อนที่ทัวร์นาเมนต์จะเริ่มเนี่ยก็จะได้เห็นรูปแบบการเล่นเรื่องของพละกำลังว่าเป็นยังไง ปรากฏว่า จากฟอร์มนะครับ ถ้าเราดูทุกตำแหน่งที่ส่งลงมาเนี่ยก็เหนือความคาดหมายเหมือนกัน เพราะว่าบางคนที่คิดว่าจะลงเสียตัวจริงในเกมนี้เนี่ยก็ถูกพักไว้ และยิ่งสำคัญที่สุดครับ กองหน้าตัวสำคัญที่เป็นดาวซันโวในรอบคัดเลือกนั่นคือต้นตะวันปุณธมุนีจากชลบุรี ซึ่งก็มีโอกาสที่จะถูกส่งชื่อขึ้นชุดใหญ่ของฉลามชลนะครับ ก็ถอนตัวจากรายการไปทำให้ก็ต้องหวังพึ่งกองหน้าที่เหลืออยู่นะครับทั้งชโนไทยคงเหม็งแล้วก็จิรพงษ์พึ่งวีระวงศ์สองศูนย์หน้าจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเสื้อตัวจริงของไทยชุดนี้เนี่ยก็ระบบการเล่นเนี่ยเล่น สี่ สี่ สอง นะครับประตูเป็นทิศนุคุปตนาวินอันนี้ก็ต่อเนื่องมาตั้งแต่โค้ชทิภพทำมาอยู่แล้วนะครับจากชลบุรีอะคาเดมี่ส่วนสี่กองหลังครับอาจจะมีพลิกตำแหน่งสองตำแหน่งนะครับก็เริ่มต้นจากหนึ่งเดียวของอัสสัมชัญธนบุรีซึ่งพอเราฟังชื่อของเด็กอัสสัมธนเนี่ยนะครับก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่านี่คือนักเตะที่ติดทีมชาติชุดนี้เพียงคนเดียวเพราะว่า ถ้าเอาชื่อชั้นของบอลเด็กผมว่าในรุ่น สิบเจ็ด ปีเนี่ยอัสสัมธนก็น่าจะอยู่ในข่ายที่ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ชนะสอนโชคลาภก็มาเป็นตัวแทนและทำผลงานได้ดีอยู่แล้วส่วนแบ็กซ้ายนี่ถือว่าเป็นดาวเด่นเลยนะครับสุรชัยบุญชารีแล้วก็คู่เซนเตอร์เนี่ยใช้กิติพัฒน์บุญด้วงจากเมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็ธนกิจล้อมนาคจากชลบุรี เอฟ ซี กองกลางครับพัชรพลเหล็กกุลอันนี้ก็ของแข็งครับเพราะว่าขึ้นชุดใหญ่ของชลบุรีแล้วนะครับเป็นกัปตันทีมที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการคุมเกมแดนกลางแล้วก็มีมิดฟิลด์จากหัวหินซิตี้อย่างพงศกรสังคโสภานาทีตามประดับนะครับจากโปลิศเทโรและดุษฎีบุรณจุฑานนท์จากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็สามประสานแดนบนเนี่ยจะใช้การเชื่อมโยงกันของดุษฎีชโนไทยแล้วก็จิรพงศ์ซึ่งเล่นด้วยกันที่บุรีรัมย์อยู่แล้วนะครับก็เน้นแกนจากชลบุรีแล้วก็บุรีรัมย์เป็นตัวเชื่อมในแต่ละแดนนะครับผลงานในช่วงแรกเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราออกสตาร์ทได้ดีในช่วงต้นอาจจะยังจับจังหวะเกมไม่ได้แต่ว่าเราก็มาขึ้นนำเร็วจากประตู หนึ่งศูนย์ ของดุษฎีนาทีที่ สิบสอง แต่เราก็มาเสียง่ายเหมือนกันนะครับจากจังหวะความผิดพลาดของกิติพัฒน์ที่จ่ายบอลในจังหวะที่จะเล่นจังหวะเดียวแหละครับจะป้ายไปให้เพื่อนก็คือธนกิจแต่สุดท้ายเนี่ยพลาดนะครับแล้วก็โดนปีเตอร์พันธวงศ์เนี่ยฉกบอลไปยิงครับนี่คือศูนย์หน้าตัวเก่งของสปป.ลาวเหมือนกันแล้วก็ทำสวยด้วยนะครับจังหวะลุยไปหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยเขาแตะอ้อมแล้วก็เลือกยิงเสาไกลคือมันก็เป็นจังหวะที่เราพลาดจริงๆนะครับเหมือนจ่ายถวายพานให้เขาเลยแหละ คราวนี้เกมมันก็ค่อนข้างอึดอัดเพราะว่าเด็กเองก็ค่อนข้างเกรงนะครับคือประตูแรกเนี่ยถ้ามันได้ของทีมไทยเนี่ยเราจะเล่นเข้าสู่เกมค่อนข้างง่ายซึ่งมันกำลังจะดีละแต่พอมาเสียประตูปุ๊บทุกอย่างกลับมากดดันเหมือนเดิมจนครึ่งแรกเดินเข้าห้องแต่งตัวเนี่ยผมว่ามันต้องแก้เกมกันหนักแต่สุดท้ายพลังของน้องนะครับเรื่องของสภาพจิตใจก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆก็พยายามจะสู้นะครับถึงแม้รูปแบบแท็กติกเนี่ยดูไม่ได้เหนือกว่าสปป.ลาวแล้วหลายจังหวะที่เราโดนบีบแดนบนเนี่ยเราก็แก้เพรสค่อนข้างจะลำบากการเล่นร่วมกันยังมีจังหวะติดติดขัดขัดอยู่บ้างแต่ประตูชัยครับถือว่าทำสวยเป็นการเล่นร่วมกันนะครับแล้วไปจบที่ชโนไทยคงเหม็งนาทีที่ เก้าสิบบวกสี่ ก็คือทดเจ็บนาทีที่สี่นะครับมันใกล้จะหมดเวลาแล้วครับเกมนี้ทดเจ็บไปทั้งหมด สิบเอ็ด นาทีด้วยกันก็รักษาสกอร์ไว้ได้ครับคราวนี้ครับสถิติการเล่นตลอดทั้งเกมเนี่ยมันก็สะท้อนให้เห็นหลายๆอย่างเลยนะครับว่าเราต้องปรับเยอะเลยอย่างการครองบอลเนี่ยมันเห็นชัดอยู่แล้วเพราะว่าสปป.ลาวเขาตั้งเกมรับของเราเนี่ยก็บุกใส่เป็นการเซตบอลนะครับที่จะเข้าทำเขาก็ได้ครองบอลสูงถึง หกสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อ สาม สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็แทบจะ เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับเปอร์เซ็นต์ในการครองบอลแต่โอกาสยิงลองไล่ลงมาดูครับเรายิง สิบเจ็ด เขายิง สิบสอง นั่นหมายความว่าสปป.ลาวไม่ได้เน้นในการต่อบอลมากมายเหมือนที่เราเล่นครับแต่เขาดูพื้นที่ของเราว่าตรงไหนพื้นที่เปิดเขาก็เลือกเล่นตรงนั้นแล้วการยิงเข้ากรอบโอเคละครับตรงนี้อาจจะเป็นจุดที่เราทำได้ดีโอกาสเราใกล้เคียงเขาจากการยิงทั้งหมดแต่เรายิงเข้ากรอบได้เยอะกว่านะครับประมาณสักสามเท่าได้เก้าต่อสามแต่สกอร์ที่ออกมาเราชนะหืดจับและได้ประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแต่นั่นแหละครับมันคือปัญหาที่โค้ชต้องแก้ในเกมต่อไปมุมมองของหัวหน้าผู้ฝึกสอนบ้างครับโค้ชกบพิภพอ่อนโมนะครับก็บอกว่าเกมแรกของน้องๆมันยากจริงๆไม่ว่าเจอใครมันก็ยากเพราะว่าทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยความสามารถมันเท่ากันหมดเป็นเกมที่ต้องใช้ความอดทนสูงในการเล่นหลายคนก็กดดันเลยทำให้ผลงานเนี่ยออกมาไม่ดีและต้องใช้เวลาพอสมควรในการตั้งเกมทุกคนก็มีความตื่นเต้นบางคนเพิ่งติดทีมชาติครั้งแรกบางคนก็ห่างเกมนานาชาติมานานมากเพราะว่าชุดนี้นะครับถ้าดูตามพศเนี่ยในช่วงที่น้องๆอายุ สิบสาม สิบสี่ หรือว่าอายุ สิบสอง สิบสาม เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่อยู่ในสถานการณ์โควิดคือ สองสาม ปีเนี่ยแทบไม่มีเกมการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนเลยนะครับก็ต้องพัฒนากันในช่วงปีสองปีหลังซึ่งนี่แหละครับมันคือปัญหาแต่แฟนบอลพอมาเชียร์กันเยอะแน่นอนเป็นเจ้าภาพทุกคนก็อยากทำผลงานให้ออกมาดีต่อหน้าแฟนบอลก็ต้องพยายามเก็บแต้มให้ได้ก็มองว่าทุกทีมในทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยมันมีคุณภาพอยู่แล้วต้องให้เกียรติทุกทีมประมาทใครไม่ได้ก็ได้เห็นจุดอ่อนของตัวเองพอสมควรในการสร้างเกมภายใต้ความกดดันครึ่งแรกเนี่ยยังทำได้ไม่ดีก็พยายามบอกให้น้องๆผ่อนคลายไม่ต้องกดดันแล้วก็สร้างพลังบวกให้กับเด็กๆและพยายามปรับเกมเล็กน้อยหลังจากนี้ต้องพยายามปรับเลยครับเรื่องของการเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายก็ยังเชื่อมั่นเด็กๆและก็เชื่อว่าทุกคนจะสามารถเอาชนะได้ก็พยายามเตรียมตัวสำรองไว้ตลอดเวลาการขาดต้นตะวันปุณธมุนีกองหน้าคนสำคัญมีผลแน่แต่ก็เชื่อว่าคนอื่นๆสามารถทดแทนกันได้เป็นการเริ่มต้นที่ดีกับการชนะและก็จะนำไปสู่เป้าหมายซึ่งมันลดความกดดันในเกมต่อไปได้เยอะจริงๆชนะ สองหนึ่ง เก็บสามคะแนนซึ่งบอกเลยนะครับว่าถ้านัดนี้เสมอเนี่ยโอกาสในการจะลุ้นเข้ารอบเป็นที่หนึ่งเนี่ยแทบจะจบเลยก็ต้องลุ้นเข้ารอบเป็นที่สองซึ่งสองเกมที่เหลือถ้าสมมุติเสมอเนี่ยเราจะเจอมาเลนะสองและเจอเยเมนซึ่งเยเมนเนี่ยก็คาดว่ามีโอกาสจะเป็นแชมป์กลุ่มสูงด้วยเพราะว่านัดแรกเนี่ยเยเมนเตะก่อนไทยเมื่อวานเนี่ยเยเมนชนะมาเลเซียไปถึง สี่ศูนย์ นะครับก็ทำให้เขาเนี่ยมีประตูได้เสียที่ตุนไว้ค่อนข้างจะเยอะเลยแล้วเยเมนอุ่นเครื่องเนี่ยชนะเวียดนามด้วยก็ถือว่าคงไม่ธรรมดาแล้วนะครับในช่วงของทัวร์นาเมนต์จริงๆที่มันจะเริ่มขึ้นแล้วพวกนี้ก็มีการเดินทางมาเก็บตัวล่วงหน้าเหมือนกัน คราวนี้กลับมาที่ไทยครับเพราะเราเก็บสามคะแนนได้โอกาสเจอกับมาเลเซียเนี่ยรูปแบบเกมน่าจะเข้าทางเพราะมาเลแพ้ขาดกับเยเมนมานัดต่อไปเขาเสมอไม่ได้ครับถ้าอยากเข้ารอบเขาต้องชนะไทยนะครับซึ่งจุดนี้นะครับเราจะได้เห็นรูปแบบเกมในการโต้กลับหรือว่าการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกก็คือ transition ของทีมไทยจะเป็นยังไง ซึ่งก็อาจจะต้องมีการเตรียมสถานการณ์พวกนี้ไว้เยอะๆนะครับเพราะว่ายิ่งมาเลต้องการประตูขึ้นนำแล้วถ้าเกิดว่าเขายังไม่ได้เนี่ยเขาอาจจะเปิดเกมขึ้นเรื่อยๆพอเวลามันเดินยิ่งจะเหลือน้อยลงสมมติว่ายื้อกันไปยื้อกันมาผ่านไปจนถึงครึ่งหลังเนี่ยมาเลอาจจะเร่งมากขึ้นกว่าเดิมเราอาจจะมีช่องทางในการที่จะโต้กลับเขาแล้วก็อาจจะทำประตูได้หรือจะมีพื้นที่ให้เล่นมากขึ้นในแดนบนนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าถ้าน้องๆ recovery ทันจากโปรแกรมนะคิดว่าไม่น่ามีปัญหาหรอกแต่จะมีการปรับเปลี่ยนผู้เล่นหรือเปล่าเพราะว่าจากเกมแรกเนี่ยเหมือนมีการเก็บบางตำแหน่งเพื่อเอาไว้วัดกับมาเลเซียเหมือนกับคาดการเกรงเอาไว้ว่ามาเลน่าจะเหนือกว่าสปป.ลาวแต่ผมดูนะครับเท่าที่ผมทราบข้อมูลมาผมว่าสปป.ลาวดูดีกว่ามาเลนิดๆนะครับ เท่าที่ติดตามการฝึกซ้อมมานะครับเพราะว่าทีมงานที่มีโอกาสได้เห็นเนี่ยเขาก็บอกเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าไปไปมาเนี่ยเหมือนสปป.ลาวจะดูดีกว่ามาเลเซียแต่ก็เกิดขึ้นได้หมดครับฟุตบอลลูกกลมๆนะครับก็ต้องไปลุ้นกันนัดต่อไปสิบแปดมิถุนายนนะครับใครว่างก็ซื้อบัตรไทยทิคเก็ตเมเจอร์ออนไลน์ไปดูได้เลยนะครับที่ บี จี Stadium หรือว่าหน้าสนามบูธของ Thai Ticket Major ก็ไปตั้งเหมือนกันสามารถซื้อบัตรหน้างานได้เลยนัดต่อไปนะครับคู่แรกห้าโมงเย็นในกลุ่มของเราเนี่ยนะครับวันอาทิตย์ที่สิบแปดมิถุนายนเนี่ยลาวเจอเยเมนก่อนแล้วก็มาเลเซียเจอไทยในเวลาหนึ่งทุ่มสถานการณ์มันก็พอที่จะเข้าทางเราเหมือนกันนะครับเพราะเราจะรู้ผลการแข่งขันของสปป.ลาวก่อนแล้วเราก็จะมาดูผลกับทางมาเลเซียได้เหมือนกันว่าจะเล่นแบบไหนแต่ว่าไม่มีโจทย์อื่นหรอกครับเราควรจะเล่นแล้วสองเกมแรกเนี่ยหกแต้มเต็มเพื่อไปมองถึงการเข้ารอบไปอันดับหนึ่งของกลุ่มเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยค่อนข้างหนักนะครับทีมเต็งสาย บี มีทั้งเกาหลีใต้ที่เราเคยแพ้ในเกมอุ่นเครื่องที่ไทยเนี่ยนะครับเพราะว่าเขามาเก็บตัวล่วงหน้าตอนนั้นเนี่ย เอ เอส พี ก็ถ่ายทอดเราแพ้ไปศูนย์ต่อสามแต่ว่านักกีฬาไทยชุดนั้นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรเหมือนกันส่วนอีกสองทีมที่มีลุ้นก็คืออิหร่านและก็มีกาตาร์ด้วยคือสาย บี เนี่ยค่อนข้างหนักกลุ่มของเราเนี่ยคือโอกาสเข้ารอบน็อกเอาท์เนี่ยถ้าพูดถึงตามฟอร์มนะครับชื่อชั้นเนี่ยเราควรจะเข้าแบบสบายๆแต่ถ้าพูดถึงการเตรียมทีมต่อเนื่องแล้วก็ข้อมูลของทีมอื่นๆที่ผมได้ทราบมาเนี่ยผมว่ารอบนี้ก็เอาจริงกันเพราะว่าเป็นชิงแชมป์เอเชียที่มันได้โควต้าไปบอลโลกและนั่นเป็นอะไรที่ไม่ต้องคิดเยอะรอบแรกคุณเป็นแชมป์กลุ่มรอบน็อกเอาท์คุณชนะอีกเกมหนึ่งคือเตะสี่นัดไปบอลโลกสิบเจ็ดปีอันนี้คือสิ่งที่น้องๆทุกคนคงจะสู้อยู่แล้วนะครับแต่มันจะวัดกันที่ความเฉียบขาดแล้วก็การซ้อมที่ผมต้องยอมรับเลยว่าของเราเนี่ย เราซ้อมไปเราต้องดูว่าเราจะดึงศักยภาพจากการซ้อมออกมาได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคู่แข่ง ที่เราเจอเนี่ยคุณภาพความเข้มข้นในการซ้อมมันเป็นยังไง อันเนี้ยสำคัญมากเพราะหลายๆทีมที่เขาเอานักเตะมาเนี่ยบางทีเขาไม่ได้เอามาเพียงแค่ยี่สิบสามตัวเหมือนเรานะครับของเราประกาศครบปุ๊บและเราก็ซ้อม อ่าแล้วบางทีเนี่ยตัวไม่พอเราก็ต้องใช้สตาฟเนี่ยไปช่วยในการเป็นตุ๊กตาไปซ้อมด้วย แต่ว่าของชาติอื่นเนี่ยเขาเอามาเกินสมมติว่าตัดตัวยี่สิบสามคนเนี่ยเขาอาจจะเอามาสักยี่สิบหกคนอาจต้องมีอีกสามคนเอาไว้ spare เวลามีใครเจ็บ หรือว่าอาจจะมีตัวไหนที่อาจจะไม่ตอบโจทย์เขาอาจจะเพิ่มจำนวนผู้เล่นเอาไว้เพื่อไปใช้วิธีการในการซ้อมตามรูปแบบต่างๆผมก็ทราบมาว่าผู้ญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยเขาก็หิ้วมาโอ้เยอะมากนะครับจำไม่ผิดเนี่ยมีบางชาติหิ้วมาถึงสามสิบห้าคนด้วยซ้ำไปคือเขาเตรียมทีมเนี่ยมันต้องประกาศแล้วก็ให้มีสควอตที่ใหญ่ที่สุดและก็ได้ผู้เล่นที่ดีที่สุดคือมันต้องคัดสรรให้เต็มที่แต่ของเราเนี่ยเราตัดทีเดียวเลยยี่สิบสามคนแล้วเก็บตัวยาวก็มาลุ้นนะครับผมว่ารายละเอียดที่เล่าให้ฟังไปเนี่ยมันคือข้อเท็จจริงแต่สุดท้ายยังไงก็ต้องเชียร์อยู่ดีเพราะมันคือทีมชาติไทยและน้องๆผมว่าเขาก็ แสดงให้เห็นถึงหัวจิตหัวใจเหมือนกันในการที่จะกลับมาได้นะครับทั้งที่จริงๆถ้าเสมอเนี่ยโอ้มันยากมากนะครับนัดต่อไปผมว่ามันจุดกระแสได้แน่และตรงกับวันอาทิตย์ด้วยนะครับฝากไปเชียร์กันด้วยแล้วกันสำหรับสิบเจ็ดปีชิงแชมป์เอเชียทีมชาติไทยครับส่วนทีมชาติชุดใหญ่พอไปถึงไต้หวันก็มีโอกาสลงซ้อมแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาก่อนเกมก็อยากให้พูดถึงหน่อยละกันสำหรับการให้สัมภาษณ์กับสื่อทั้งไต้หวันแล้วก็ไทยมาโน่ก็บอกนะครับว่าขอบคุณไต้หวันที่อุ่นเครื่องกับทีมไทยก็คิดว่าจะเป็นเกมที่ดีแม้ว่าจะอยู่ในช่วงปิดฤดูกาลแต่ว่าผู้เล่นสี่คนจากซีเกมที่ดันขึ้นมาผสมกับตัวเก๋าอย่างกัปตันทีมที่มีเจชนาทิพย์ก็คิดว่าจะได้ผลการแข่งขันที่ดีและการอุ่นเครื่องที่ ยู เอ อี เนี่ยก็ยอมรับว่าทำได้ไม่ดีจึงต้องเน้นเป็นพิเศษเรื่องของผลการแข่งขันโอ้โหแมนก็ต้องเน้นอยู่แล้วล่ะครับเจอกับทางไต้หวันแล้วก็ฮ่องกงนะครับไอไปที่ระดับเอเชียเนี่ยคือพยายามเน้นผลแต่มันทำไม่ได้นะก็เข้าใจได้แต่ว่าสัมภาษณ์แบบนี้เนี่ยมันชัดอยู่แล้วล่ะครับว่ามันเป็นอื่นไม่ได้ต้องชนะทั้งสองนัดและชนะสวยๆด้วยถึงแม้ว่าจะออกไปเล่นเป็นเกมเยือนก็ตามส่วนผู้สื่อข่าวก็มีการถามเหมือนกันนะครับว่าที่ไต้หวันเนี่ยมีฝนตกหนักทุกวันเลยจุดนี้จะมีส่วนในการเล่นของทีมชาติไทยในการเปลี่ยนสไตล์หรือเปล่าโค้ชมาโน่ก็บอกว่าเรื่องฝนไม่มีปัญหาอยู่แล้วแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยชอบฝนถ้าสนามสภาพดีเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วก็ไปซ้อมสนามจริงก็ต้องดูอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงแล้วก็มีเวลาเตรียมทีมมาสมควรการซ้อมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะพยายามเล่นให้ได้ตามแผนและจะเอาชนะทั้งสองเกมชนาธิปสรงกระสินธ์ครับกัปตันทีมชาติไทยก็บอกว่าฟุตบอลเนี่ยไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับเล่นดีแต่แพ้ก็เซ็งเหมือนกันเล่นไม่ดีแต่ชนะอะไรมันก็ดีไปหมดก็ตั้งเป้าจะพาทีมเนี่ยเอาชนะไต้หวันเพื่อแฟนบอลยืนยันฝนตกไม่ใช่ข้ออ้างเพราะเล่นในสนามเดียวกันนะครับส่วนช่วงเย็นไทยก็ไปฝึกซ้อมซึ่งมาโน่โพกิ้งนะครับก็เน้นเหมือนเดิมครับเกมรุกเกมรับทำความเข้าใจในเชิงแท็กติกใช้เวลามาชั่วโมงหนึ่งก่อนการฝึกซ้อมเนี่ยนิโคลัสมิเคลสันแบ็คขวาลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ก็บอกว่าแมตช์อุ่นเครื่องทั้งสองเกมเนี่ยมันสำคัญส่วนตัวเขาต้องการชนะให้หมดเลยเพราะว่าเป็นการเรียกความมั่นใจก่อนถึงรายการที่ใหญ่กว่านี้นะครับส่วนการฝึกซ้อมกับทีมชาติหลังผ่านมาหลายวันก็มีความเข้าใจกันมากขึ้นและคิดว่าไม่มีปัญหาเรื่องการปรับตัวสภาพอากาศไม่ได้ร้อนมากคล้ายๆกับที่ไทยไม่ได้ส่งผลอะไรมากสภาพร่างกายก็พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนและอยากจะช่วยทีมชาติไทยเก็บชัยชนะให้ได้นะครับเสียตัวจริงที่คาดการณ์นะครับถ้าเราดู จากวันที่ชนาธิปมาซ้อมกับทีมชาติก่อนเดินทางไปเนี่ยนะครับระบบจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่ผมไม่รู้จะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับหลังจากไปหน้างานที่นั่นซึ่งจะมีการหมุนเวียนผู้เล่นแน่ทั้งสองนัดแต่ชุดออกสตาร์ทกับไต้หวันเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นชุดนี้นะครับประตูฉัตรชัยบุตรพรหมคู่เซนเตอร์จักรพันธ์ไพรสุวรรณแล้วก็กฤษดากาแมนแบ็กซ้ายฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์แบ็คขวาเป็นนิโคลัสมิเคลสันส่วนคู่กลางเป็นธีรพันธ์พ่วงจันทร์กับสารัชอยู่เย็นตัวรุกเนี่ยอาจจะดันวีรเทพป้อมพันธ์ขึ้นไปข้างบนนะครับแล้วก็ปีกขวาชนาธิปสงกระสินซ้ายเป็นสุภโชคสารชาติแล้วก็ศูนย์หน้าตัวบนเนี่ยธีรศิลป์แดงดาแต่เนี่ยคือการซ้อมก่อนที่จะเดินทางไปนะครับคือก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหลังจากที่มีการฝึกซ้อมหรือว่าเดินทางไปที่ไต้หวันแล้วเนี่ยเขาจะมีการปรับกี่ตำแหน่งเพราะว่าในด้านขวาเนี่ยชนาธิปเล่นได้แต่ว่าชนาธิปเนี่ยเหมาะจะเล่นตัวในมากกว่าวีรเทพอยู่แล้วถ้าพูดถึงศักยภาพตอนนี้นะครับในตำแหน่ง playmaker หมายเลขสิบเนี่ยแล้วปีกขวาก็ยังมี choice อย่างปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์เนี่ยรออยู่แล้วเดี๋ยวต้องดูการปรับเปลี่ยนทีนึงผมไม่รู้ว่าชุดสตาร์ทจะเป็นยังไงแต่ที่แน่เนี่ยนะครับมันมีการหมุนเปลี่ยนผู้เล่นได้อยู่แล้วตามกฎนะครับเดี๋ยวมารอดูกันสำหรับการแข่งขันในเกมวันนี้นะครับเน้นย้ำศุกร์ที่สิบหกมิถุนายนนะครับไทยเจอไต้หวันทีมอันดับหนึ่งร้อยห้าสิบหกของโลก ranking เราดีกว่าแต่ว่าเกมนัดล่าสุดเราแพ้เขานะครับไต้หวันบุกมาชนะไทย หนึ่งต่อศูนย์ในเกมอุ่นเครื่องก่อนที่เราจะเล่นในศึกอาเซียนคัพแต่ว่านัดนั้นเนี่ยเราใช้ผู้เล่นยกชุดเลยเป็นชุดสองซึ่งก็มีหลายคนนะครับที่อยู่ในทีมชุดนี้ที่เดินทางไปเจอกับไต้หวันด้วยและนักเตะไต้หวันเนี่ยก็แทบจะยกชุดเหมือนกันจากที่ชนะไทยประมาณสัก ห้าหก เดือนก่อนนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าพอเล่นในบ้านเนี่ยรูปแบบเกมเขาจะเป็นยังไงเขาจะรับรอโต้เราหรือเปล่าเราจะขึงเขาได้ไหมนะครับแต่เกมเนี่ยมันคงจะคาดหวังในผลการแข่งขันได้แน่นอนครับยังไงเราไปเนี่ยเราต้องชนะแต่ชนะสวยไม่สวยอันนี้เรื่องหนึ่งรูปแบบการเล่นจะเป็นยังไงเจอทีมที่รับลึกๆซึ่งรับแล้วมีรูปแบบด้วยนะครับสมัยก่อนพวกนี้เนี่ยเขาอาจจะรับคือ สิบเอ็ด คนอ่าประตูอยู่กับที่ใช่ไหมกองหลัง รับให้ลึกที่สุดกองกลางถอยไปอีกแต่ว่าเขาเคลื่อนที่เป็นแล้วนะครับเขาไม่ได้รับกองกันหน้ากรอบเขตโทษเท่านั้นเราต้องหลากหลายพอที่จะเจาะเขาซึ่งเป็นปัญหาเดิมๆที่มาโน่โพกิ้งเนี่ยก็ยังผ่านไปไม่ได้เหมือนกันไม่ว่าเจอกับทีมที่เหนือกว่าหรือว่าทีมที่อยู่ในระดับเดียวกันหรือแม้แต่บางทีตอนนี้ ก็เจอกับทีมที่ ranking อาจจะเป็นรองเราแต่กลายว่าเราก็เจาะเขาไม่ได้เหมือนกันก็ต้องคิดไวทำไวแล้วผู้เล่นชุดนี้ผมว่าขาดตัวจากบุรีรัมย์แต่แนวรุกเนี่ยมันแทบจะ full team เลยนะครับก็น่าติดตามมากๆว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะได้ผลการแข่งขันที่ต้องการหรือเปล่าเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดในช่วงเวลาหกโมงเย็นนะครับเวลาดีเลยนะครับก็ติดตามการถ่ายทอดกันได้ถ้าใครไม่สะดวกก็ไปช่องทางออนไลน์ก็ดูได้ทาง เอ ไอ เอส Play นะครับทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเชียร์ทีมชาติไทยนะครับอย่าลืมนะครับช้างศึกเล่นไม่เลิกเราก็จะไม่เลิกเชียร์ก็วิเคราะห์วิจารณ์กันตามข้อมูลตามความจริงสุดท้ายเนี่ยยังไงมันก็อดที่จะเชียร์ทีมชาติไทยไม่ได้นะครับคือไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตามอยากให้ทุกคนไปดูอย่างกระแสสิบเจ็ดปีเนี่ยผมว่าแฟนบอลควรจะเยอะกว่านี้นะครับน้องๆควรได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพจากเสียงเชียร์ของพวกเราเพราะมันเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันในบางช่วงเวลาได้จริงๆลาไปแล้วครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ